สนับสนุนโดย รสชาติต้องยกให้ตราแม่ครัว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ สามร้อยหกสิบ องศา Go Green ของท่านนะครับวันนี้วันศุกร์นะครับพบกับผมจ้อกิติพันธ์นุตยกุลนะครับสวัสดีแฟนๆข่าวนะครับสามร้อยหกสิบ องศา Go Green ทั่วทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับแล้วก็แฟนข่าวสปป.ลาวด้วยนะครับเราก็ต้องติดตามนะครับสถานการณ์น้ำเหนือนะครับที่ไหลมาตอนนี้สุโขทัยเหมือนกับว่าจะดูดีขึ้นมานิดนึงนะครับเดี๋ยวช่วงเบรกที่สองนั้นเรามาเน้นกันนะครับว่าการคาดการณ์เรื่องน้ำฝนนั้นจะเป็นอย่างไรกับกรมอุตุนิยมวิทยากันนะครับสำหรับวันนี้ครับโลกเดือดเป็นอย่างไรสภาวะโลกร้อนเป็นอย่างไรนะครับในสภาพอากาศทั่วโลกมาดูในไฮไลท์กันนะครับ อินเดียปากีสถานอ่วมครับตอนนี้ฝนถล่มชายฝั่งจากทะเลอาหรับนะครับทำให้ประชาชนนั้นต้องอพยพกันนับพันคนแล้ว จีนยังคงเดินหน้าปฏิรูปพลังงานอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะเรื่องของพลังงานสะอาดครับเพื่อลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ท่ามกลางความร้อนระอุครับญี่ปุ่นครับตอนนี้หันมาบอกว่าเป็นวาระแห่งชาติเลยนะครับว่าข้าวที่ต้องทนความร้อนได้นี่คืออนาคตของประเทศนี้ครับ และการพูดคุยในด้านการ Go Green ในวันนี้นะครับพบกับคุณสมควรต้นจานครับผู้อำนวยการกองพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยานะครับอย่างที่โปรยไปแล้วครับว่าฝนในเดือนกันยายนนี้จะยังไงกันแน่นะครับ เริ่มต้นกันที่อินเดียแล้วก็ปากีสถานนะครับแผนที่โลกของเรานะครับจะคุ้นเคยว่าลมจากทางทะเลอาหรับนะครับที่จะช่วยทำให้ภาวะโลกร้อนนะครับในแถบอินเดียปากีสถานเนี่ยมันเบาลงมันเบาลงจริงครับแต่ว่ามันพาฝนมาด้วยตอนนี้ฝนนั้นถล่มชายฝั่งอินเดียกับปากีสถานนะครับทำให้ประชาชนนับพันนะครับ ต้องทำการอพยพแล้วก็อาจจะมีโอกาสนะครับในการเกิดพายุไซโคลนได้ในวันนี้แหละครับวันศุกร์ครับฝนตกหนักนะครับกระหน่ำพื้นที่ชายฝั่งทะเลอาหรับของอินเดียและปากีสถานทำให้น้ำท่วมเมืองต่างๆในรัฐคุชราชทางตะวันตกของอินเดียและทำให้ประชาชนหลายพันคนครับต้องอพยพออกจากบ้านเรือนนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าประชาชนนั้นต้องลุยน้ำท่วมสูงนะครับในถึงระดับเอวทีเดียวครับซึ่งทำให้ยวดยานพาหนะและถนนหลายสายนั้นจมอยู่ใต้น้ำในบางส่วนในหลายพื้นที่ของรัฐครับเจ้าหน้าที่กล่าวว่ามีผู้เสียชีวิตแล้วนะครับอย่างน้อยตอนนี้เนี่ยถึง ยี่สิบแปด รายครับในสัปดาห์นี้จากเหตุการณ์ที่เกี่ยวเนื่องกับฝนในรัฐขณะเดียวกันนักอุตุนิยมวิทยาในอินเดียและปากีสถานครับซึ่งเป็นประเทศที่ติดกันนะครับเป็นเพื่อนบ้านกันได้แจ้งเตือนว่าคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักและลมกระโชกแรงพัดถล่มชายฝั่งเพิ่มขึ้นอีกนะครับ หน่วยงานบรรเทาสาธารณภัยครับแถลงว่ามีการอพยพประชาชนมากกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน คนแล้วในขณะนี้ออกจากเมืองชายฝั่งทะเลตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับฝนยังคงโหมกระหน่ำเมืองชัมนครนะครับซึ่งเป็นที่ตั้งของโรงกลั่นน้ำมันที่มีพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ขณะนี้ก็ยังคงดำเนินการอยู่ครับทั้งนี้นะครับกรมอุตุนิยมวิทยาอินเดียระบุว่าพายุดีเพรสชันกำลังแรงบริเวณนอกชายฝั่งรัฐคุชราชคาดว่าจะทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุไซโคลนครับอย่างที่บอกไปนะครับในวันนี้ และก็จะมีฝนตกหนักในเขตพรุษเขตกัชและก็เสาราชนะครับอย่างไรก็ตามพายุลูกดังกล่าวจะมีแนวโน้มเคลื่อนตัวออกจากห่างชายฝั่งของอินเดียภายในสองวันข้างหน้าส่วนประเทศปากีสถานกันบ้างนะครับกรมอุตุนิยมวิทยาของที่นั่นได้ออกประกาศเตือนไม่ให้ชาวประมงนั้นออกเรือจนกว่าจะถึงวันพรุ่งนี้ นอกจากนี้นะครับสื่อมวลชนก็ยังรายงานว่าเมืองท่าการาจีของปากีสถานครับก็เผชิญกับภาวะฝนตกกระหน่ำจนเกิดน้ำท่วมฉับพลันส่งผลให้ไฟฟ้านั้นดับไปวงกว้างนะครับทางการปากีสถานนั้นยังได้ประกาศเตือนภัยน้ำท่วมฉับพลันในสองเขตของแคว้นสินทางตอนใต้ของประเทศด้วยซึ่งยังคงอยู่ในภาวะการฟื้นฟูจากอุทกภัยครั้งที่ผ่านมาครับ มาต่อกันที่ประเทศจีนนะครับประเทศจีนนั้นอย่างที่ทราบนะครับว่ามีการเร่งรัดนะครับในการพัฒนาและก็การใช้งานพลังงานจากพลังงานสะอาดเป็นจำนวนมากนะครับจีนนั้นเดินหน้าปฏิรูปพลังงานนั้นอย่างยั่งยืนและอย่างต่อเนื่องครับโดยหัวหน้าสำนักงานบริหารพลังงานแห่งชาติจางเจี้ยนฮวาครับกล่าวว่าจีนนั้นยังคงเดินหน้าปฏิรูประบบไฟฟ้าการขยายตลาดและการส่งเสริมการซื้อขายไฟฟ้าสีเขียวและแทนที่เชื้อเพลิงฟอสซิลด้วยพลังงานทดแทนต่างๆโดยคณะรัฐมนตรีของจีนนะครับจีนนั้นจะลงทุนถึง หกร้อยเจ็ดสิบหก พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับในกระบวนการเปลี่ยนผ่านจากพลังงานของตนในปีที่แล้วโดยอ้างตัวเลขจากองค์การวิจัย Bloomberg เอ็น อี เอฟ นะครับซึ่งประเมินว่าการลงทุนเปลี่ยนผ่านพลังงานของจีนนั้นคิดเป็น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของการลงทุนของทั่วโลกทีเดียวนะครับจีนซึ่งเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจอันดับที่สองของโลกได้กลายเป็นผู้นำระดับโลกที่ชัดเจนนะครับในการเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานทดแทนไปแล้วแม้ว่าระบบพลังงานของจีนนั้นยังคงพึ่งพาถ่านหินอยู่บ้างก็ตามครับจีนตั้งเป้าหมายพลังงานลมและพลังงานแสงอาทิตย์นะครับที่ หนึ่งพันสองร้อย กิกะวัตต์ภายในปี สองพันสามสิบ และการติดตั้งพลังงานทดแทนที่เพิ่มขึ้นอย่างมากนี้นะครับจะช่วยให้จีนนั้นบรรลุเป้าหมายนั้นเร็วกว่ากำหนดถึง หก ปีทีเดียวครับ นักวิเคราะห์กล่าวว่าจีนยังขาดความก้าวหน้าอยู่บ้างนะครับในเป้าหมายอื่นๆรวมถึงเป้าหมายในการลดความเข้มของคาร์บอนไดออกไซด์การปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ต่อหน่วยผลผลิตทางเศรษฐกิจลง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ห้า ปีนะครับถึงปี สองพันสามสิบ ยังมีเรื่องของการที่จะต้องลดการปล่อยมลพิษโดยรวมนะครับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในปีนี้แล้วก็ปีหน้าด้วยนะครับจีนนั้นกำลังส่งเสริมความร่วมมือด้านพลังงานสีเขียวภายใต้โครงการที่มีชื่อว่าชุมชนโลกแห่งอนาคตร่วมกันผ่านเส้นทางการพัฒนา One Belt One Road นะครับเช่นสถานีพลังงานน้ำที่ชื่อว่าโกรอตนะครับในปากีสถานซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางของเศรษฐกิจจีนและปากีสถานนะครับซึ่งเพิ่งจะถูกคุกคามโดยการโจมตีของกลุ่มติดอาวุธแบ่งแยกดินแดนในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เองครับ มาต่อกันที่ประเทศญี่ปุ่นกันบ้างนะครับ ข้าวเนี่ยเวลาหุงต้องใช้ความร้อนนะครับแต่ญี่ปุ่นนั้นเขาบอกว่านี่เป็นวาระแห่งชาติที่พวกเขาจำเป็นจะต้องพัฒนาข้าวสายพันธุ์ที่ทนความร้อนนะครับเมื่อฤดูร้อนที่ร้อนระอุนะครับทำลายพืชผลครับญี่ปุ่นจึงหันมาลงทุนในการพัฒนาข้าวที่ทนความร้อนสูงญี่ปุ่นนั้นกำลังเผชิญกับปัญหาการขาดแคลนข้าวนะครับหลังจากที่สภาพอากาศที่เลวร้ายนั้นได้ทำลายพืชผลในปีที่ผ่านมาครับโดยหวังว่าการพัฒนาข้าวสายพันธุ์ใหม่ที่ทนความร้อนนี้จะช่วยป้องกันการขาดแคลนได้นะครับในอนาคตซึ่งก็คือความมั่นคงของทางด้านอาหารของประเทศนั่นเองครับฤดูร้อนปีที่แล้วนั้นมีอุณหภูมิสูงและสภาพแห้งแล้งสูงนะครับทำให้ผลผลิตข้าวที่ปลูกในพื้นที่หลักนั้นลดลงและทำให้คุณภาพของตัวเมล็ดข้าวเองครับได้รับผลกระทบส่งผลให้มีสต็อกข้าวต่ำสุดในรอบ ยี่สิบห้า ปีตามข้อมูลของทางการญี่ปุ่นนะครับการเพิ่มขึ้นของความต้องการข้าวครับซึ่งบางส่วนมาจากการท่องเที่ยวที่ยังคงพุ่งสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ในปีนี้ทำให้ซูเปอร์มาร์เก็ตท่านผู้ชมไปญี่ปุ่นช่วยสังเกตแทนทีมงานเราทีนะครับว่ามีปัญหาหรือเปล่านะครับบนชั้นวางขายข้าวนะครับของพวกเขาในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาและบางแห่งนั้นจำเป็นต้องกำหนดการซื้อข้าวสำหรับลูกค้าแล้วครับตอนนี้ รัฐบาลท้องถิ่นในจังหวัดไซตามะครับซึ่งตั้งอยู่ทางตอนเหนือของโตเกียวและเป็นหนึ่งในภูมิภาคที่ร้อนที่สุดของประเทศญี่ปุ่นหวังว่าความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์นะครับในการพัฒนาข้าวสายพันธุ์ทนความร้อนนี้จะช่วยป้องกันการขาดแคลนข้าวในอนาคตโดยข้าวสายพันธุ์ไซตามะนี้นะครับจะเรียกข้าวนี้ว่าสายพันธุ์รอยยิ้มที่เปล่งประกายนะครับนี่แปลเป็นไทยมาให้แล้วนะครับญี่ปุ่นนั้นประสบกับเดือนกรกฎาคมที่ร้อนที่สุดในประวัติศาสตร์ในปีนี้โดยความร้อนสูงจะรบกวนการสะสมแป้งนะครับในตัวของเมล็ดข้าวทำให้เมล็ดข้าวนั้นดูไม่สวยบางเมล็ดก็จะดูฟีบนะครับมีจุดสีขาวขุ่นๆและดูไม่น่ารับประทานครับส่งผลให้กระทบต่อมูลค่าของพืชผลในตลาดและแน่นอนครับสุดท้ายแล้วก็คือรายได้ของเกษตรกรนั้นก็จะลดลงนั่นเองครับ ข้าวยังคงเป็นหนึ่งในไม่กี่สินค้าหลักนะครับที่ญี่ปุ่นนั้นสามารถผลิตได้ด้วยตัวเองแม้ว่าจะเป็นเศรษฐกิจที่ใหญ่เป็นอันดับที่สี่ของโลกก็ตามแต่ญี่ปุ่นนั้นยังคงต้องนำเข้าทรัพยากรอาหารมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของความต้องการทั้งหมดครับผลผลิตข้าวที่ลดลงเมื่อปีที่แล้วนั้นเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้ราคาข้าวทั่วไปสูงขึ้นอย่างมากในขณะนี้นะครับและอยู่ในระดับสูงสุดในรอบ ยี่สิบ ปีซะด้วย ข้อมูลจากกระทรวงเกษตรของญี่ปุ่นนะครับระบุว่าในเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาปริมาณสต็อกข้าวของเอกชนในญี่ปุ่นครับอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าหก ล้านตันซึ่งเป็นระดับที่ต่ำที่สุดในช่วงสิ้นฤดูกาลตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นู่นนะครับรายงานยังระบุอีกว่าผลผลิตข้าวในญี่ปุ่นคาดว่าจะลดลงประมาณอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปีคศ สองพันหนึ่งร้อย เมื่อเปรียบเทียบกับศตวรรษที่แล้วครับ มาในเรื่องของการ Go Green กันบ้างนะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยติดตามสถานการณ์ฝนครับหลายๆท่านบอกว่าฝนเดือนกันยาเนี่ยมันจะยังมาอีกไหมนะนะครับจะมีมากน้อยแค่ไหนความเป็นไปได้ที่จะมีเหตุการณ์น้ำท่วมนะครับเหมือนปีห้าสี่จะเป็นไปได้ไหมนะครับคุณสมควรต้นจานนะครับผู้อำนวยการกองพยากรณ์อากาศกรมอุตุนิยมวิทยานะครับต้นเรื่องวันนี้อยู่กับเรานะครับผอ.สมควรสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับน้องจอครับ
ครับสบายดีนะครับ
สวัสดีครับ
สุขภาพสบายดีนะครับแต่พยากรณ์อากาศเนี่ยตกลงเนี่ยมันจะมากจะน้อยนะครับเดือนกันยาครับลองใบ้สักนิดนะครับก่อนพักโฆษณาครับ
ครับ ครับก็ ยังคิดว่ามันยังไม่สูงมากนักนะครับปีนี้ฝนนะครับแต่หลายคนก็กังวลนะครับเดี๋ยวเรามาไขข้อกังวลว่าทำยังไงดีปีนี้ท่วมไม่ท่วมในกรุงเทพมหานครแล้วก็จะมีพายุอีกไหมนะครับเดี๋ยวเรามาไขข้อข้องใจครับ
อืม อืม ครับมีใบ้มาแล้วนะครับจากผอ.สมควรนะครับว่าอาจจะมีน้อยนะครับเอาละครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับช่วงหน้าครับ